อุ้มลักขณาเผยนาทีเก็บของกลับบ้านลาแล้วเชียงใหม่ หลังจากที่ตัดสินใจแยกทางกับสามีบอลกฤษณะที่เหลือเพียงความเป็นพ่อแม่ที่ดีให้กับลูก โดยอุ้มนั้นเธอยังคงอาศัยอยู่ที่บ้านอดีตสามี ขณะที่รอลูกสาวย้ายกลับที่กรุงเทพ โดยล่าสุดนั้นอุ้มลักขณาได้เผยคลิปรูปภาพที่แปะไว้หน้ากระจกโดยเขียนแคปชั่นว่ากลับบ้านเรากันนะ พร้อมสนทนากับน้องดิสนีย์ เราจะได้กลับไปอยู่กรุงเทพแล้วนะ จากนั้นอุ้มก็ยังได้แชร์สตอรี่พร้อมเขียนคติเตือนใจไว้อีกด้วยว่า จุดเริ่มต้นใครๆก็มีได้ แต่ความมั่นใจและยืนยาวมีไว้สำหรับคนที่ซื่อสัตย์เท่านั้น